สวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้วมื้อนี้พามากินหยังคะผัดถั่วงอกใส่หมูสับค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทย ตำบักหุ่งใส่หมูยอค่ะมาค่ะมากินนำกันมื้อนี้หิวโหดหลายค่ะหิวโหดหิวโหด กินหลายๆอย่างเลยจ้ามื้อนี้มามาค่ะมามา มากินด้วยกันอาหารวันนี้นะคะอาหารวันนี้ของติ๊กนะคะนี่ค่ะผัดถั่วงอกนะคะใส่หมูสับนะคะ ส้มตำใส่หมูยอจ้ะหมูยอ แล้วก็นี่ค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยจ้ะมามาค่ะมากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆมาจ้ามาจ้า มาเด้อมาเด้อสวัสดีค่ะแซ่บแบบมัมมาแล้ววันนี้ติ๊กมากินอะไรเห็นไหมคะผัดถั่วงอกใส่หมูสับ ตำบักฮุงใส่หมูย่อ ทอดหมูค่ะทอดหมูแดดเดียวนะจ๊ะทอดหมูกระเทียมพริกไทยเนาะได้ข้าวสวยหนึ่งจานนะคะไม่มีข้าวเหนียวเนาะโอเคค่ะ คำแรกแหกมันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะไปค่ะ ขอชิมผัดถั่วงอกก่อนเลยนะจ๊ะไม่ได้กินนานแล้วเนาะ แต่ว่าบ่มีเต้าหู้เนาะค่ะเนาะบ่ได้ซื้อติดบ้านไว้ เมืองนอกบ่ได้ไปอันร้านไทยค่ะถ้าไปก็จะได้อยู่มาค่ะ นี่จ้ามามา อืม แซ่บคือเก่า ผักกินแกมตำบักหุ่งบ่เอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามีผัดถั่วงอกอยู่ก็เลยบ่เอา เนาะ บางช่วงเวลาเราก็ไม่ค่อย มันก็มีช่วงที่เราไม่อยากกินผักเนาะ มาค่ะ อืม อร่อยมาก หมูค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยนะจ๊ะ สาบานนะว่ากินคนเดียวกินคนเดียวจริงๆ <laughs> หิวโหดเลิกงานมากกับหิวค่ะ เลิกงานมาโอหิวหิวหิวอยากกินทุกอย่างอยากกินได้ก็เฮ็ดอันนั้นค่ะ ตามใจปากไปซะละค่ะ เนาะนี่ค่ะ อือหือ อร่อยมาก อร่อยจริงๆอืม ผัดถั่วงอกค่ะ อืม เบิดมื้อกินข้าวคาบเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> อยู่ที่ทีมงานตอนเบรกบ่ได้กินข้าวนะคะ กินกาแฟ <laughs> มาจ้ะ หิวคัก นี่ค่ะ คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ สะใจกินคนเดียวค่ะ สไตล์ติ๊กค่ะ มา สไตล์มัม อากาศหนาวหนาวค่ะมื้อนี้หกองศา เบอร์ลินนะจ๊ะ เยอรมนี ตำบักหุ่ง อืม ได้ใจแฮง ผักบ่ต้องมื้อนี้ <laughs> ได้ใจ อืม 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 ทอดหมูค่ะ <laughs> กินผู้เดียวกับข้าวสามอย่าง <laughs> คักบ่ คักกว่านี้บ่มีอีกแล้ว <laughs> สิบอกว่าการได้กินตำบักหุ่งอยู่เมืองนอกเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ มันบ่ได้แม่นสี่สิบบาท อันคือบ้านเฮาเด้อค่ะบ่แม่นขับรถไปปากซอยแล้วไปซื้อมาสี่สิบบาทห้าสิบบาทจั่งซี้มันบ่แม่นเด้อค่ะ บ่แม่นร่วมพันเด้อค่ะ เพื่อจะได้กินเนาะกะซั้นเป็นหยังคนอยู่เมืองนอกคือมักแบบโอ้ยกินตำบักหุ่งก็โซโซมันแม่นหยังเด้อค่ะ มันแพงบักหุ่งก็แพงแล้วค่ะ เนาะมันบ่คือกันเด้อค่ะ มันต่างกันอยู่ ต่างกันเพราะมันอยู่คนละประเทศค่ะ ได้กินตำบักหุ่งนี่ถือว่าเลิศแล้วค่ะ อืมกิน บักหุ่งก็บ่แม่นหน่วยละสิบบาทคือบ้านเฮาเด้อหรือซาวบาท ต่ำๆก็สามร้อยห้าสิบค่ะอยู่นี่ต่อหน่วย อืม แพงคักแต่ก็ซื้อ อยากเฮ็ดงานมาก็ต้องให้ความสุขเจ้าของแหน่ค่ะ เปย์ตำบักหุ่งให้เจ้าของ <laughs> ผู้อื่นเขาเปย์อย่างอื่นเนาะบ่ค่ะ ติ๊กเปย์ตำบักหุ่งค่ะ กินแล้วฟิน กินแล้วมีความสุขค่ะ กินไปเหอะ อืมไปค่ะ คำสุดท้ายท้ายสุด เราขออนุญาตกินต่อให้เสร็จนะคะเนาะ แต่มันจะยาวเกินไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณมากๆค่ะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ผัดถั่วงอก อืม